She Said สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่หลุมพาร์สามหลุม สิบเจ็ด นะคะ สนาม My Ozone Golf Club เขาใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหลุม signature ของที่นี่เลยนะคะ ส่วนธีมของเราในสัปดาห์นี้ก็คือคำว่า Greens in Regulation หรือว่าตัวย่อที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ GIR นะคะ เป็นสถิติของการทำ regular on เช่นพาร์สามตีหนึ่ง on พาร์สี่ตีสอง on พาร์ห้าตีสาม on ถ้ามีพาร์หกก็คือตีสี่ on นะคะ ก็เป็นการทำ regular on ซึ่งเป็นสถิติที่สำคัญนะคะ มีความหมายกับการทำสกอร์นะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเรามีโอกาสทำ regular on บ่อยๆ ในหนึ่งรอบที่เราเล่นกอล์ฟเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะทำสกอร์ได้ดีนะคะทำ regular on ก็มีโอกาสพัตเบอร์ดี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสพัตเบอร์ดี้บ่อยๆนะคะ ถ้าไม่เบอร์ดี้สองพัตก็ยังพาร์นะคะ หรือว่านานๆที่พัตยากอาจจะสามพัตโบกี้ก็นานๆทีมา เพราะฉะนั้นสกอร์ก็จะมีแค่เบอร์ดี้พาร์โบกี้นะคะ ไม่หนีพาร์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราควรจะพยายามทำ regular on ให้ได้นะคะ ซึ่งสถิตินี้เนี่ยมันมีอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันสัมพันธ์กันกับเรื่องของ scoring นะคะ ใน แอล พี จี เอ เนี่ยสถิติ สอง อย่างเนี่ย scoring average กับ GIR Greens in Regulation เนี่ยสัมพันธ์กันโดยตรงเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมลองไปดู ถ้ายกตัวอย่างนะคะ ของปี สองพันยี่สิบ เมื่อตอนปลายปีเนี่ย คุณผู้ชมลองดูtop ห้า ของเอ่อ GIR นะคะ คนแรกก็คือเซยังคิมนะคะ เจ็ดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ยังมีบรูคส์เฮนเดอร์สัน มีนาซาฮาราโอกะด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมลองไปดูที่ scoring average ก็จะเห็นว่าเซยังคิมก็เป็นนักกอล์ฟที่ติดอันดับที่ หนึ่ง ของ scoring average ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เห็นแล้วนะคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันจริง ถ้าเกิดตี regular on ได้บ่อย คุณจะมีโอกาสนะคะทำสกอร์ได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเรานักกอล์ฟสมัครเล่นอย่างเราเนี่ยผู้ซึ่งมีความสามารถ relate กับนักกอล์ฟ แอล พี จี เอ ได้มากกว่า พี จี เอ นะคะ เราควรจะทำตามอย่างที่เขาทำนะ นักกอล์ฟ แอล พี จี เอ เนี่ยส่วนมากจะพยายามคิดถึงเรื่องของการทำ regular on ให้บ่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องยิงธงทุกครั้งนะทีนี้การทำ regular on บ่อยๆ ของเขาเนี่ยก็มีมีขั้นตอนนะคะ อย่างแรกเลยแน่นอนต้อง drive ให้อยู่ใน fairway นะคะ เพราะว่าการขึ้นกรีนจาก fairway จะง่ายกว่าขึ้นจาก rough จากทรายแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เขาต้องทำก็คือ drive ลูกให้อยู่ใน fairway นะคะ ทีนี้เราอยู่ที่พาร์สามเพราะฉะนั้นเราข้ามเรื่อง drive ไปก่อนนะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเราต้องรู้ระยะต้องรู้วงกลมความผิดพลาดของเรานะคะ รัศมีของวงกลมผิดพลาดของเราเนี่ยว่ามันกว้างแค่ไหนสำหรับแต่ละเหล็กนะคะ เพราะแน่นอนมันไม่เท่ากัน ถ้าเหล็กสั้นก็จะแคบหน่อยถูกไหมคะ ถ้าเหล็กยาวก็จะพลาดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าแต่ละเหล็กเนี่ยระยะเท่าไหร่ แล้วก็วงกลมความผิดพลาดที่ว่าเนี่ยมันกว้างแค่ไหน เราจะได้เข้าธงถูกเป็นข้อที่สามนะคะ เข้าธงให้ถูกเนี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟ beginner นะคะ ก็แนะนำไปเลยว่าให้คิดถึงกรีนลืมธงไปเลยดีกว่า ให้คิดถึงกรีนเป็นวงกลมกว้างๆนะคะ เป็นหนึ่งส่วนนะคะ ตีเข้ากลางกรีน ตีเข้ากลางกรีนนะคะ ถ้าเป็นนักกอล์ฟที่ระดับ ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็แบ่งกรีนเป็น สอง ส่วนก็ได้หน้าหลังนะคะสองส่วนเราก็ขึ้นให้ถูกถูก ฝั่งนะฝั่งหน้าหรือฝั่งหลัง ถ้าเก่งขึ้นไปอีกก็แบ่งเป็น สี่ ส่วนนะคะ ก็เข้าให้ถูกมุม ถ้าเก่งขึ้นไปกว่านั้นอีกก็แบ่งเป็น หก ส่วน แล้วก็ในที่สุด เก้า ส่วนนะคะสำหรับ professional นะคะ ก็เท่านี้เนี่ยคุณก็จะมีโอกาสขึ้นกรีน ได้ได้ถูกวิธีได้ถูกทาง แล้วก็มีโอกาสทำ regular on ได้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราลองตีหลุมนี้เนี่ยพาร์สามอย่างที่บอกเป็นหลุม signature เพราะฉะนั้นไม่ง่ายแน่นอน ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะหลา มีลมนะคะ ขึ้นเขาด้วย อุ๋ยว่าอุ๋ยจะบวกไปสัก ร้อย เกือบเจ็ดสิบแล้วกันร้อยเกือบเจ็ดสิบ ก็เป็นตัวนี้ไฮบริดยี่สิบห้า องศานะคะ อ่ะ มาลองแล้วก็ สำหรับอุ๋ยเนี่ย ตอนนี้ มาเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นพื้นของพื้นผิวของกรีนสักเท่าไหร่ เพราะว่ากรีนมันยก เพราะฉะนั้นอุ๋ยจะเล็งเข้ากลางกรีนไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ on regular on ไปอีกหนึ่งหลุมนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสทำเบอร์ดี้หรือพาร์ได้ไม่ยากนักนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับความสำคัญของการทำ regular on ถ้าคุณอยากจะลดสกอร์ค่ะ